มาดูฝากฝั่งของผู้ประกอบการท่องเที่ยวกันบ้างนะครับว่าเขามองอย่างไรบ้างกับการที่นักท่องเที่ยวจีนจะเข้ามาแล้วหลายฝ่ายมีความกังวลเนี่ยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดท่องเที่ยวตอนนี้เขาเตรียมความพร้อมรับนักท่องเที่ยวจีนกันเต็มที่เลยโดยที่ตัวเขาเองเนี่ยเราก็ต้องสร้างเกราะป้องกันตัวเองด้วยการรณรงค์การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นจะได้สร้างภูมิคุ้มกันเตรียมความพร้อมของแรงงานแล้วก็ตัวสถานประกอบการหลายแห่งเนี่ยประกาศรับสมัครคนงานเพิ่มด้วยนะครับเพราะว่าช่วงที่เงียบๆไปเนี่ยคนงานก็หายไปเช่นเดียวกันไปดูจังหวัดภูเก็ตกันหน่อยครับเพราะว่านี่คือจังหวัดอันดับ2เลยนะครับรองจากกรุงเทพมหานครที่นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยนิยมไปมากที่สุดวันนี้ผู้สื่อข่าว NBT2HD ของเราลงพื้นที่ไปพูดคุยถึงการเตรียมความพร้อมของบรรดาผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวที่อยู่ที่ท่าเทียบเรืออ่าวฉลองจังหวัดภูเก็ตครับ ปรากฏผู้ประกอบการเขาสะท้อนมุมมองออกมาว่าเขามองว่าการเปิดประเทศของจีนนี่คือสัญญาณที่ดีของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเลยนะครับตอนนี้เตรียมความพร้อมไว้เลยทั้งเรื่องเรือสถานที่แล้วก็บุคลากรเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเจอกับปัญหาขาดแคลนแรงงานครับส่วนที่หลายส่วนกังวลเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้นเขาบอกถ้าจังหวัดเขานะภูเก็ตเนี่ยภูเก็ตนี่จังหวัดแรกเลยที่เริ่มมี sandbox ใช่ไหมฮะลองเป็นพื้นที่ทดลองก่อนในการเปิดรับนักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเป็นจังหวัดที่มีประสบการณ์ในการป้องกันการแพร่ระบาดพอสมควรทีเดียวรวมถึงเรื่องการฉีดวัคซีนที่ภูเก็ตเนี่ยปัจจุบันจนถึงตอนนี้เขาก็ยังรณรงค์ให้ประชาชนเข้าไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นตั้งแต่เข็ม 4 ไปถึงเข็ม 5 เข็ม 6 เลยครับลองฟังเสียงผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวที่ภูเก็ตดูหน่อยครับ
เราแค่แบบว่าทำตัวให้พร้อม เพราะว่าเราเคยรับจีนมาก่อน ก็แค่กลับสู่ระบบเดิมครับ ก็แบบว่าเตรียมพนักงานเพิ่มขึ้น แล้วก็จัดการ พวกระบบบริหารให้ดีขึ้น เพราะว่าช่วงโควิดนะครับก็ได้มีเวลาทำหลาย ๆ อย่างสำหรับผู้ประกอบการเนาะก็แบบจะได้มีรายได้ แล้วก็สำหรับแบบว่าลูกจ้าง ก็จะมีงานทำเงินก็จะสะพัดไปทั่ว
และในวันพรุ่งนี้นะคะจังหวัดภูเก็ตก็จะมีการประชุมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือเตรียมความพร้อมรับนักท่องเที่ยวชาวจีนและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรวมถึงภาคเอกชนก็มีแผนจะไปรถโชว์ใน 5 เมืองของจีนค่ะคือปักกิ่งเซี่ยงไฮ้กวางโจวคุนหมิงและเฉิงตู ซึ่งเป็นเมืองที่มีจำนวนชาวจีนเดินทางมาภูเก็ตสูงคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเข้ามาเดือนละ100,000 คนนะคะโดยไตรมาสแรกคาดว่าจะอยู่ที่ 300,000 คนทั้งปีก็จะมีนักท่องเที่ยวประมาณสัก5ล้านคนจากช่วงก่อนสถานการณ์โควิด -19 ที่มีมา 11 ล้านคนค่ะนายอมานหมัดอดัมผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกระบี่บอกว่าจังหวัดกระบี่เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเมื่อปี 62 นะ6,700,000 กว่าคนค่ะนักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะอยู่ที่ 289,000 กว่าคน และหลังจากจีนเปิดประเทศคาดว่าจะมีชาวจีนเดินทางมามากที่สุดประมาณกลางเดือนพฤษภาคมค่ะ
โดยสนามบินนานาชาติกระบี่เนี่ยนะครับมีขีดความสามารถในการรองรับนักท่องเที่ยวได้ถึง 8 ล้านคนต่อปี สามารถรองรับเครื่องบินขนาด Boeing 737 ได้ 34 เที่ยวบินในเวลาเดียวกัน โรงแรมก็มีมากถึง 367 แห่ง 18,925 ห้อง เฉพาะร้านอาหารร้านค้าที่ได้มาตรฐานชาเนี่ยมีถึง 391 แห่ง และถ้าเอาผู้ประกอบการไม่ใช่แค่เฉพาะร้านอาหารทุกประเภทเลยนะที่ได้รับมาตรฐานชานี่มี 1,646 แห่ง จะเห็นเลยว่ากระบี่เป็นจังหวัดที่มีความพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในทุกด้านครับ สลับไปดูจังหวัดทางภาคอีสานบ้างนะครับ อย่างที่ขอนแก่นนะนายแพทย์ภาคีทรัพย์พิพัฒน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยว่าตอนนี้กำหนดแผนเผชิญเหตุแล้วนะครับ หลังจากจีนเปิดประเทศแล้วคงจะมาเที่ยวไทยกัน นอกจากนี้เขาสำรองเตียงให้เพียงพอสำหรับโรงพยาบาลทุกแห่ง รวมถึงยารักษาโรคแล้วก็รณรงค์ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นด้วย ลองฟังเสียงนายแพทย์สสจ.ขอนแก่นดูครับ
จังหวัดขอนแก่นเนี่ยเรามีแผนเผชิญเหตุกรณีเกิดการระบาดของ เชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับซึ่งแผนดังกล่าวเนี่ยเรานำเสนอในคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่นได้รับการ รับรองเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งก็พร้อมปฏิบัตินะครับแผนดังกล่าวก็ รวมถึง หนึ่งก็คือเป็นการเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์และสาธารณสุขนะครับก็อย่างที่กลับเรียนไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเรามีการสำรองเตียงให้เพียงพอนะฮะในโรงพยาบาลทุกแห่งทั้งโรงพยาบาลประจำอำเภอโรงพยาบาลจังหวัดนะครับโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่นะครับมียาเพียงพอวัสดุการแพทย์เพียงพอนะครับ ประเด็นที่2ก็คือการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันก็คือการฉีดวัคซีนนะ